สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนันทนาจาก website นานาไบโอนะคะ กับการเฉลยข้อสอบ O- net ชีววิทยาปี 2563 นะคะ ตอนนี้คุณครูก็เฉลยมาถึงข้อที่ 8 นะคะ เรามาดูซิว่าข้อที่ 8 เขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ข้อ 8 ถามว่า แมลงสาบเป็นพาหะที่ก่อให้เกิดโรคหลายชนิดในมนุษย์ เช่น วัณโรค อหิวาตกโรค และโรคภูมิแพ้ โดยผลการวิจัยหนึ่งพบว่าแมลงสาบเยอรมันสามารถปรับตัวให้มีความต้านทานต่อยาฆ่าแมลง ที่มีฤทธิ์รุนแรงที่สุด ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังพบว่าลูกแมลงสาบเยอรมันรุ่นต่อๆมา มีความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงเช่นกัน แม้ไม่เคยสัมผัสกับยาฆ่าแมลงเหล่านั้นมาก่อนนะคะจากข้อมูลนะคะ ข้อใดกล่าวถึงความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงของแมลงสาบไม่ถูกต้องนะคะ ลักษณะการที่แมลงสาบนะคะสามารถปรับตัวนะคะให้ทนต่อยาฆ่าแมลงได้หรือในลักษณะของภาวะการดื้อยานะคะและภาวะการดื้อยาหรือภาวะที่เขาทนต่อยาตัวนี้ได้เนี่ยสามารถถ่ายทอดไปให้กับรุ่นลูกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวิวัฒนาการนะคะ ก็เกิดจากการที่มีแมลงสาบเป็นจำนวนมากนะคะที่ถูกยาฆ่าแมลงนะคะ จากนั้นอาจจะมีแมลงสาบตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถต่อต้านยาฆ่าแมลงได้ ซึ่งคือพัฒนายีนขึ้นมา สามารถต่อต้านยาฆ่าแมลงได้ และสามารถส่งถ่ายทอดยีนตัวนี้ให้กับลูกหลานได้นะคะ ผ่านกระบวนการสืบพันธุ์นะคะข้อคำถามเขาถามว่าจากข้อมูลนะคะ ข้อใดกล่าวถึงความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงของแมลงสาบไม่ถูกต้องนะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องข้อ1นะคะ ลูกแมลงสาบที่มีความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงเกิดจากสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์กัน ลูกแมลงสาบที่มีความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงเกิดจากสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์กันข้อนี้แหละ นะที่กล่าวไม่ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะว่าการที่ลูกแมลงสาบมีความสามารถต่อต้านยาฆ่าแมลงเนี่ยเกิดจาก การถ่ายทอด พันธุกรรมหรือถ่ายทอดยีนที่สามารถต่อต้านยาฆ่าแมลงมาสู่รุ่นลูกได้ ดังนั้นเกิดจากสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันก็คือรุ่นพ่อแม่ ดังนั้น ข้อนี้ผิด นะคะส่วนข้ออื่นๆนะตัวเลือกที่2ยีนควบคุมต่อต้าน ยีนควบคุมต้านทานต่อยาฆ่าแมลงสามารถถ่ายทอดไปยังแมลงสาบรุ่นต่อไปได้ข้อนี้ถูกนะคะเพราะว่าเกิดจากการคัดเลือกพันธุ์นะใครที่สามารถต่อต้านได้ก็อยู่รอดนะ ไปสู่รุ่นต่อไปได้ก็คือสามารถถ่ายทอดพันธุกรรมไปสู่รุ่นต่อไปได้ข้อ3ความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงของแมลงสาบเป็นผลของความหลากหลายทางพันธุกรรมใช่นะคะก็คือเกิดจากเริ่มแรกแมลงสาบจำนวนมากนะตายเพราะยาฆ่าแมลงแต่ว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่แบบว่ามีการแปรผันของยีนแล้วสามารถต่อต้านได้ก็คือมีเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ข้อที่4ความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงนี้เป็นความหลากหลายทางชีวภาพระดับเดียวกันกับการดื้อยาของแบคทีเรียก็เช่นเดียวกันนะคะพวกแบคทีเรียก็ ถ้าเราใช้ยาตัวเดิมๆบ่อยๆครั้งก็ พบว่าจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะต้องมีการปรับปรุงสูตรยาเพราะว่า แมลงหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือจนถึงขั้นพวกแบคทีเรียก็สามารถ เปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมของตัวเองเพื่อให้ทนต่อสภาพแวดล้อมได้นะคะข้อที่5ความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงของแมลงสาบทำให้มนุษย์มีความเสี่ยงต่อการติดโรคบางชนิดของแมลงสาบมากขึ้นแน่นอนนะคะเหมือนกับการระบาดของเชื้อไวรัสบางชนิดนะคะที่เขา ปรับปรุงสารพันธุกรรมขึ้นมานะคะ อย่างไวรัสโคโรนาที่เราทราบกันดีนะคะในเรื่องของโรคโควิดนะคะก็มีการปรับปรุงสารพันธุกรรมใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ทำให้มนุษย์มีความเสี่ยงต่อการติดโรคมากขึ้นนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ถูกดังนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือ ข้อที่1แต่ว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกนะคะดังนั้น ข้อสอบข้อที่ 8 นะคะ ถามว่าจากข้อมูลข้อใดกล่าวถึงความต้านทานต่อยาฆ่าแมลงของแมลงสาบไม่ถูกต้อง คำตอบก็คือ ข้อที่ 1 นะคะเป็นตัวเลือกที่ถูกนะคะโอเคค่ะนะคะ ก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะดูหนังสืออ่านหนังสือเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ ความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ในเรื่องของวิวัฒนาการเพิ่มนักเรียนก็จะสามารถเข้าใจในเนื้อหาเรื่องนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณครูนะคะก็ขอจบการเฉลยข้อสอบ O- net ในข้อที่ 8 ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ